เพราะว่าโจ๊กเกอร์ติดว่า
ตึ้ง
<laughs> ไม่ มันไม่เหรอโจ๊กเกอร์อ่ะโจ๊กคีโอเค
ว้าว โคตรโล่งเลย
โล่งสุดๆนี่มันโล่งไปอ่ะ เราไปบู๊กันไหมอยากบู๊จัง
อยากเหมือนกันมีของดื้อเฮ้ยเจอละ โอเค
เจออะไร
เจอปืน
มีกระเป๋าส่งให้เขาไหม
ไม่
ใช่สิ
หืม
มันมะเขือปอแปะกันอยู่ไหนเนี่ย
จะไปบู้แล้วเหรอ
เอาปะล่ะ มาดิ มาไปด้วยกัน
เดี๋ยว มีคูณไหม
ไม่มี
แย่จัง
Follow me.
เลดดอท บวกตัวใน
ทุเรศมาก
ยิปปี้ อย่าพึ่ง
อะไรนะน้ำหวาน อ้าวเข้ามาแล้ว
อย่าพึ่ง
หน้ามาจุ่มบ้านมาเลยตอนนี้ วิคุณหก ชิงมันมา
ขอได้ไหม
เมาเองจ้ะ
แอมรันนิ่ง ไหนไม่รู้คูณสาม
ก็บอกมาเอาเอง โอเค ควันเขียวขึ้น มันยิงบนหลังคาบ้านแสดงว่ามีตัวนิดหนึ่งนิดหนึ่งคืออะไรก่อน อยู่บ้านเห็ด
ประตูเปิด
สวย
เยี่ยม ยังรีบ
อยากบูแล้วเอบูกัน
คูณหกอยู่กับเองอ่ะ
ก็เขาใช้สไนเหมือนกันทำไม
เฮ้ย กลับไปที่เดิมเฉย
อยากฝากให้หมดเลย
เฮ้ย
ขอหน่อยขอหน่อยขอบ้าง
ได้รถเย็นอ่ะ
อยากเจอคนที่เป็นคนน่ะเอง ไปล่าไหม
ที่ไหนก่อน
ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ
เออ ใครวะแม่ไปไหน
หารถก่อนนะไปเราอยากบู้อยากบู้มาก
พรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อน
มันมีคนทำ quest ว่ะ
ว่างจะไป
ทำ quest แบบชุบเพื่อน36 ครั้งอะแล้วก็ผัดกันน็อกอะ เต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย ดูดิ
แม่กล้า
น็อกโซน
ว้
คุยไหมล่ะ
การเล่นอะ
าว
บอกว่าเฮ้ยมีคนมาแอบอ้างชื่อผมอ่ะ
เอาปะล่ะเราไปแบบไปขับไล่โซนปะ
ผมจะเลิกอยู่แล้วอะไรก็ว่าไป
แล้วก็จะเจอแบบพวกที่เล่นอันนี้ใช่ปะแล้วก็แบบลอย
เออทำไมชั่วด้วยใจแบบนี้
บอก
หารถเร็วเร็วเร็วหารถ นี่เขาว่าบ้านนี้มีรถ
ไม่เจอ
Marked a location.
บ้านนี้ต้องมีรถ ความเป็นไปได้10 ล้านเปอร์เซ็นต์
ทำไมต้องมีรถอ่ะ
ก็ปกติมันเป็นบ้านจอดรถไง
อ๋อ
ชัดเลย
มี ไม่เล่นมุกอีกอะ
เองเขาจะตายไหมวะ
เล่นไม่ได้เพราะมันมีจริงๆ
เออใช่
เน่
ขับไปไหนก่อน เดี๋ยวเราไป <coughs> เดี๋ยวนะออกวงก่อน ออกวงแล้วโอเคมา เองพร้อมยิงไหม
ไม่
เองมาขับไหม
ไม่
ของ
ไม่มีอ่ะ อะไรพี่เวล วงม่วง
เองสวยแล้ว
อย่า
น้ำมันจะหมด ทำไมน้ำมันมันให้มาน้อยจังวะ
แย่ หาหมู่บ้านไปเลย
เออมา
นี่
เดี๋ยว หาวนทางดีๆก่อนเออ อย่างง่ายไอ้แม่เอ้ย
ไม่มีคนเลยคนหายไปหมดเลย ทีอย่างเงี้ยออกมาแบบ ยากจริงๆอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีชัวร์มีชัวร์มีชัวร์มันมีบักกี้สองคัน
เฮ้ย
<laughs> รถตกล่องเหรอ
อ่ะ
โดดไม่ลง
ไม่ให้ลง
โดดไม่ลงกดไม่ลงเฮ้ยไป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 เองไป
โคตรแบบ ไปแล้วตายนะ
ลีลีลี
เฮ้ยบู้กันอยู่บู้กันอยู่
ดู
นู่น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 
เห็นเห็นเห็น
อยู่นิ่งๆได้ไหมจ๊ะ เองยิงเปิดได้แบบ
Follow me.
มาเลยเข้าเลยเข้าเลยช้าเลย ถ้าเราตายนะเว้ย
อย่าเพิ่งปาระเบิดแล้วปาระเบิด ใช้ปืนอะไรยิงน่ะ ไอตัวนั้นไม่ใช่ปืนอะไรยิงวะ
ไม่รู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว่า อย่าเพิ่งเองอย่าเพิ่ง
รู้ตัวทนายมีตัวนั้นอะ
นี่ไง เขาได้คูณหก นะ อ๋อบนเขา
Watch out!
โอ้โห
เองล่วง
มันส่องตรงไหนวะ
ดูบนเขาสูงนู่นเลย
เขาก็ส่องแล้วนะไม่เห็นมีหัวโผล่มาเลย
มันเซียนเกินไงมันไม่ต้องโผล่หัวขึ้นมาก็เห็นเราแล้ว
โอ้ยแย่ว่ะ
น็อกไปดิน้ำหวานเข้า
ป่ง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 
มา รถไปไม่ทันแล้วไปเลยสองตัวเองอย่าไปโก2
มาแล้วมาแล้ว
ต่อ 4แล้วก็เคยมาแล้ว มาเขาโน่น
อืม
Watch out!
มันชุบได้แล้วนะมันชุบได้แล้ว เราต้องมาหินหน้านี้ให้ได้ถ้าเรามาได้เรารอด โอเคสวย
มีต้นไม้ใหญ่ว่ะ ดีนะไม่ใช่ต้นไม้ผมไปเลย
<laughs> เออเองแล้ว เองเข้าเลยก็ได้มา
โอ้ยจะกินยา
อ่ะกินไปเข้ามาตรงนี้ก่อนนะ
ไม่ทัน
มันกลัวแล้วเราจังหวะเนี้ยจริง <laughs> อยู่ไหนวะ
หาย
หายจริงอันนี้ของจริงหายเลย
บ้า
เอ้า
หนีอย่างไว
จริงหนีไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปแล้ว ลงเลยลงเลยลงเลยอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ เราเฮ้ยคิดถึงรถนะเอ็งกลับไปเอาไม่ได้ว่ะรถเดี๋ยวไปหารถคันใหม่กัน รถนั้นน้ำมันจะหมด
ถ้ามันมาหลอยดักอีกทีนะ ฉันจะแบบ
ระวังดีๆนะทุกซอกทุกมุมของซิมบ้าเลย
เฮ้ยหินหินหิน
Watch out!
แบบหินอะ โดนโดนเอ้ยสวยคอมโบได้ดีเพื่อน
เขาเรียกว่ากระสุนจับมือกันไป ไปเลยชาร์จเลย
กระสุนจับ
ชาร์จชาร์จ
ชาร์จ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 แบตชาร์จแบตเพื่อนมันยังอยู่เพื่อนมันยังอยู่
ชาร์จ ชาร์จแบบระยะไกล การมั่วสุดๆ มันอยู่ใน smoke นี่แหละ
ยิงให้มันกลัวยิงให้มันกลัว
เออโอ้ยเสียงหายไปไหนหมดวะ
ระเบิดระเบิดระเบิด
เออ burn เข้าไปมี burn ไหม
ปอ
เขาก็มีบี
ตึม
น็อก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 
สวย อีกตัว มันเจ็บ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  เจ็บแบบเจ็บอ่ะ เอาล้มแล้วเหรอ เอาเองอะไรเนี่ย
ไม่มันยังไม่ล้มมันยังไม่หมด
มันเจ็บ ยิงอะไรวะน่ะ
โอเค
สวย
เรียกว่าการหลอกล่อ
อะไรเนี่ย
เอามา
มันวิ่งเข้ามาแบบ
อย่าหิวของนานนะเดี๋ยวตาย
ไม่ตายอยู่ในวง
เออว่ะใช่ ไม่ถึงว่าตายเพราะคนยิง
จะตายเพราะคน
เอง
ยอดเลย
บนเขามีบนเขามีมามันเคาะมันใส่เคาะสกา
อย่าฮ่าฮ่าอย่านี่ก็สุ่มเขียวแบบอีกไหม อันนี้ไงเจอละขอบคุณค่ะ
เองมาดู เราบุกเฮ้ยแล้ววะ
ไม่ลั่น ลั่นดูลั่น
ขึ้นยังไงวะ <laughs> เราจะตายเพราะเราจะขึ้นผาหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวนะ เราไม่ทัน เกือบตายแล้ว
เขานี่เกือบตายแล้วเนี่ย
รถรีคอยคืออะไร
ไม่รู้อย่าถามเขาเขาไม่รู้
รีคอยรีคอย
เห็น
สวย
Marked a location.
ไม่ มันไม่น็อกมันไม่น็อก
ยังไม่ใช่
มันไม่น็อก มันไม่น็อกใจเย็น อยู่ตรงนี้
Watch out!
เอ็งมาเอ็งมาเลย
ยังไม่น็อกเลย
โอ้ย น็อกหนึ่ง
เอ้
มันต้องจังซี่ดิวะเห็นปะสายบุกเรามันเทพจริงๆเลย
ย ยอด9ตัว ไม่เป็นไรสนับสนุน คือแบบ ไอ้เชื่อ
จุดพลุก่อนจุดพลุก่อน <laughs> จุดพลุ
ไม่ทันแล้วเขาออกมาแหละ งอน